ได้อยู่จ้าเห็นไหมทุกคน เนาะ ได้อยู่ได้อยู่
นี่จ้าบลูเบอร์รี่ที่เราตักมาวันหนึ่งพี่น้องลงคลิปให้เบิ่งแล้วเด้อตอนตักเด้อ ตอนนี้ก็บ่มีไผซอยล้างแล้วเด้อ <laughs> ตาม ตามนั่นจ้ะทุกคน อ่ะล้างเอาเทื่อละน้อย ล้างเอาทีละนิด ฝนมันตกค่ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกค่ำ แต่ว่าอันมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยสกปรกปานใดดอกจ้ะแต่ว่าเพิ่นมีเศษ เศษใบไม้ใบหยังติดมาจั่งซี้นะจ้ะ ฝุ่นเฟินนี่บ่มีดอกฝนมันตก ตรงนี้มีลูกแดงๆหน่อยนะทุกคน ลูกแดงๆมันเพิ่งสุกอ่ะ มันเพิ่งแบบจะสุกอ่ะเยอะเลย ตรงที่เราตักวันนี้ เอาตัวร่อนนี่มาอันนี้ดีกว่า เพราะว่ารูมันใหญ่เอ้ยทำไมคิดไม่ได้ ตัวร่อนนี่มันเอาเศษผงออกดีกว่า เพราะว่ารูข้างล่างมันใหญ่ทุกคน เราทำไมไม่คิดเนาะ คิด คิดช้าไปเนี่ย แม่นคิดช้าไปดอกจ้ะ อันนี้มันก็ใส่ได้ด้วยจ้ะ ฝนตกทั้งวันทุกคนจ้ะ ฟุตบอลก็จะมีแข่ง ฝนก็ตก ทุกคนเดี๋ยวปล่อยให้สะเด็ดน้ำอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะทุกคน เนาะเนาะเนาะ ให้สะเด็ดน้ำตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่ถุง เละๆอย่างนี้ก็มี ถ้าเราเห็นเราก็หยิบถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรอะกินไป <laughs> ลูกเบลเลอร์เบล่าเลย ทุกคน มีบางคนถามว่าแม่เอาไปทำอะไร บางเออคนที่ถามคือไม่ได้ดูคลิปที่เรา เอ่อบอกกล่าวเนาะทุกคนเอาไปปั่นอร่อยที่สุดจ้ะปั่นใส่ผลไม้รวมต่างๆใส่นม ใส่เอ่อใครจะมีแบบเป็นน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปจ้ะทุกคนส่วนเราน่ะเราชอบใส่เอ่อน้ำหวานเข้มข้น แบบรสชาติไหนก็ได้ ปรุงแต่ง เราก็ใส่นมจืดเราก็ปั่นกับกล้วยแอปเปิ้ล หรือว่าผลไม้ต่างๆรวมกันเยอะแยะทุกคนอร่อยมากบลูเบอร์รี่อ่ะ อันนี้คือป๊าป๊าเนี่ยที่แกช่วยเก็บก็คือแกชอบกิน เอ่อที่แม่ปั่นให้กินนี่ไงทุกคน ที่เราปั่นให้กินอ่ะแกชอบ แกเลยช่วยเก็บไง <laughs> เนี่ยขอชิมหน่อย อืม เปรี้ยวหวาน บางคนถามว่ารสชาติเป็นยังไง คือเปรี้ยวนำเลยจ้ะทุกคน มันไม่เหมือนบลูเบอร์รี่ที่เขาเอาไปขาย ในร้านซูเปอร์นะที่ลูกใหญ่ๆอันนั้นคือแบบ รสชาติค่อนข้างจืดเพราะว่าอันนั้นคือเขาปลูกขายทุกคนอันนี้คือเราเก็บในในป่าเนาะ ทุกคนเป็นไง <laughs> โอ้ยอยากให้ซิม อยากให้เอาไปกินอยากให้เอาไปปั้นอยากให้เอาไปเฮ็ดอิหยังก็เอาไป แต่ว่าเวลาเฮ็ดขนมนะจ๊ะเวลาทำขนมอ่ะมันออกรสเปรี้ยวเกินไปทุกคนอืม แต่ก็อร่อยเพราะว่าตัดหวานเนาะทำขนมอ่ะ และจ้าก็การ <laughs> เป็นการเข้าป่าเนาะจ้ะ ทุกปีข่อยสิเข้าหลายคนว่าบ่เห็นพี่แอนน้องแอนเก็บเห็ดแสดงว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งจ้ะ ข่อยนี่ไปทุกปีจ้ะ ได้บ่ได้ข่อยก็ไปจ้ะเพราะว่าข่อยมักเข้าป่าเวลามีฤดูกาลเก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่จังซี่จ้ะข่อยเก็บทุกปีจ้ะ
ยังไม่ชิมทุกคน
จริงเหรอดูปากสิ จะไปไหนบอกทุกคน
จะไป ทำงาน
ทำงานเลิกเรียนแล้ว
ครับ
อ๋ออาปากให้ทุกคนดูยังไม่ได้ชิมแน่นะ
<laughs> บอก
โอ้โห ทุกคน วันนี้ลูกใหญ่อเล็กบอกว่าทำไมลูกใหญ่ทำไมมันถึงเปรี้ยวอืมก็ไม่รู้เหมือนกัน อือหือ อร่อย อืม ระวังขี้แตกเด้อ เปรี้ยวไหม
เดี๋ยว
หาหาหาหวานไม่เจอเลยเนาะ
อันนี้ลูกใหญ่ทุกคน
<laughs> ลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่แต่มันก็เปรี้ยวเหมือนเดิม ทุกคนเดี๋ยวให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึงเดี๋ยวจะ เอาห่อใส่ถุงแล้วใส่ช่องฟรีซนะตามที่บอกจ้ะ คือเก็บ วันนี้ทุกคน ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ลูกชิ้นหมูหมูสดนะทุกคน นี่หมูสดอยู่นี่เนาะ มีบรอกโคลีด้วยมีถั่วงอกด้วยทุกคนทางนู้นเราต้มเส้นอยู่นู่นทุกคน อืม กินกิน กินเร็วหน่อยวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวแมทธิวไปฟุตบอลอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเกือบสองชั่วโมง เดี๋ยวไปปรุงที่โต๊ะนู่น
ครับ
Jeg kan lide.
กินสามคนก่อนนะทุกคนเพราะว่าอเล็กไปทำงานจ้า
ครับ
อเล็กไปทำงาน
อืม เสร็จ
ใครเอาเส้นอีก
นี่พอแล้วครับ
แมทธิว แม่วะนะ อุดสิ เอาไหมบรอกโคลีเอาหรือเปล่า
เอาได้
แม่เอาเพราะว่าแม่อุ้ยอันนี้มันดิบ <laughs> ไว้ก่อน อันนี้เป็นหมูบดกับ หมูชิ้นนะทุกคน ของใครนี่
ของพ่อครับ โอ้อันนี้ของแมทธิว
แมทธิวเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวปวดท้องครับ
ครับ
อันนี้ของแม่เหรอ
อืม
มีลูกชิ้นด้วยจ้ะ แมทธิวต้องเถิบออกไปอีกครับ ตากล้องเดี๋ยวไม่จ่ายตังค์นะลูก นี่ของใคร
Min.
ของพ่อ
ลูกชิ้น
Not so much. It's
ของแมทธิว ลูกชิ้นพอแล้ว ขอบคุณครับ
ยกมา
จริงๆ ตอนนี้ไม่น่ากินครับเพราะว่าจะปรุงเครื่องเครื่อง
ไม่น่ากินครับ จะให้ปรุงเครื่องตรงนี้ครับ
ครับ
อ่า
เอาป้า ก็มีแม่ด้วย ลิลลี่ แม่เด้อ
อ่ายกมา
วางนี่ก่อน
ครับโอเคเดี๋ยวปรุงเครื่องเลยปรุงปรุงปรุง
Brick. Brick.
นี่ไว้นี่ก็ได้ ค่อยปรุงแล้วพี่น้อง ชามค่อย เดี๋ยวให้หมูเพิ่นปรุงก่อน เดี๋ยวอเล็กกลับมากินจ้าทุกคนไปเฮ็ดงานสามชั่วโมงเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้แม่ยังไม่ได้ใส่ถั่ว ทุกคน
Är det
Mm. Jag tog med.
Det har nära. Den är bara, jag sparar för spisa en dag. แล้วเล็กคอมเมอร์ ทุกคนเป็นตาแซ่บป่ะจ้ะปาด ถ้วยเบลอเบลาเลยจ้ะ
Vilken massa Tack för det.
Nej.
ไปกิน ก๋วยเตี๋ยว
Visste att du skulle ha det här istället.
Nej.
ดูทุกคนพริกป่น
อือหือหนึ่งช้อนเลย
ลาย อีหลีหนึ่งช้อนวันนี้ครับ จะเผ็ดบอไม่ดู
ไม่เผ็ดครับ อืม แล้วก็
Yes. I must mixing all my prick around, otherwise it's get too. You see.
กิน
ชิมซุปก่อน
Yes.
ชิมชิมชิม
อืม
Oj. Mm.
อืมครับ กินเส้นทุกคน
ใส่น้ำส้ม เอา พริกไทยมาให้หน่อย
ดิปะปะโน
เหลือ ผักไว้ให้อเล็กด้วย ถั่วงอกเอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะ นี่มีผักแล้ว กินง่ายๆไปจ้ะเมนูล้างตู้เย็นวันนี้ทุกคน
อืม
บรรยากาศฝนฝนตกพี่น้อง
Yeah, it's gonna come a lot more, you see.
พริกนี้ไม่เผ็ดหรอก ขนาดแม่ใส่สองช้อนชายังไม่เผ็ดเลย
You fooled us before, Mama.
หืม
You fooled us before. Like,
อืม
อืมแซ่บ
อืม
แซ่บ
Vart det bättre?
อืมอืมอืมไม่ต้องกินเยอะมากทุกคน
อืมมีแข่งหนึ่งทุ่ม กินข้าวตอนสี่โมงนิดๆ จะได้ย่อย
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งจะต้องไปนี่เนาะ
อืม
ก่อนลงก่อนลงแข่งก็ต้องมีซ้อมนิดนึง
อืม
ถ้ากินไม่หมดไม่ต้องกิน
กินไหมครับ
ไม่พูดถึงจะปวดท้องหรือเปล่า
Åt håll för den här eller?
ดูก่อน
อืมกลัววิ่งแล้วมันจะจุก
Jag tar med ett äpple. Äpple. Äpple.
ไปแล้วแมทธิ
Yes. Ding dong.
Jag tar med mig ett juicepaket.
Today we're gonna see Bajen var namnet, fotboll är vårt spel.
แมงดวง
แข่งกับแฮมเบอร์บีเห รอ
Syr och dressen.
Ja.
Ja.
<laughs> Riktig Hammarby.
Yes.
โอ้ย
Så, så pappa kan.
ลีกทิน ลีกทิน แม่ เดี๋ยวแม่ไปยืน ยืนอยู่ข้างสนามนั่นแหละโอเค
Långbrallorna.
โชคดี
Det ska jag äta. Langboxar.
อ่า
Det måste jag ta med mig.
โชคดีอีหลีเด้อ
คุณอีหลีเด้อ
Hej då, ha det. Ha det bra. Lycka till.
Thank you.
บรรยากาศตอนหนึ่งทุ่มทุกคน จะไปดูฟุตบอลแมทธิว แต่ว่าฝนมันตกไง ตอนแรกว่าจะเดินไป ตอนแรกว่าจะเดินไปเสร็จแล้วเนี่ยแมทธิวต้องไปอีกสนามหนึ่งอ่ะหลังแข่งขันเสร็จนะทุกคนก็เลยต้องเอารถไปด้วย เดี๋ยวขับไปส่ง อืมให้ดูบรรยากาศตอนหนึ่งทุ่มยังสว่างอยู่นะทุกคน <laughs> ยังสว่างสดใสเกือบสนามนี้จ้ะที่อยู่ใกล้บ้านเรา อยู่ใกล้มากๆเลยแต่ว่าขับรถมาเพราะว่าจะต้องไปส่งแมทธิวอีกสนามหนึ่งก็เลยนั่งรถมาทุกคนเรามาเขาเริ่มแล้วจ้ะเริ่มแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าแมทธิวแมทธิวไม่ได้ลงครึ่งแรกทุกคนแมทธิวจะไปลงครึ่งแรกของการแข่งขันพรุ่งนี้เนาะทุกคนก็คือใครที่ลงครึ่งแรกวันนี้ก็เอ่อไปลงครึ่งหลังพรุ่งนี้ใครที่ลงครึ่งหลังวันนี้ก็ไปลงครึ่งหลังพรุ่งนี้เออไปครึ่งหลังวันนี้ได้ลงครึ่งแรกพรุ่งนี้สับสนไหมทุกคนไม่สับสนเนาะอืมคือเขาเปลี่ยนกันนะ no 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 you ไปทุกคนบรรยากาศดีถึงฝนจะตกถามว่าหนาวไหมก็ไม่ไม่หนาวเท่าไหร่นี่ทางเข้านี่ก็ได้ทุกคนยุงเยอะมากดูสิ
Mosquito?
ใช่ยุงเยอะจริงๆ คนยุงเยอะมาก ยุงเยอะมากดู ทุกคนดูยุง ดูยุง ดูยุงมันกัด วันนี้ยุงหายคักพี่น้อง ดู ไปเลย กัดทำไม
ทุกคนขออภัยท่านผู้ชม คือเราถ่ายคลิปไม่ได้อ่ะทุกคน ตอนนี้ ฟุตบอลก็ยังไม่จบจ้ะ ยุงมันเยอะมากอ่ะ ยุงแบบ หยิบ หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไม่ได้อ่ะ มันกัดอ่ะ มันกัดนิ้วอ่ะ มันกัดมืออ่ะทุกคน ก็เลยกลับบ้านแล้วเด้อว่าสิ ไม่รู้จะแพ้หรือชนะแหละ <laughs> กลับแล้ว แต่เขาอาจชนะแล้วแหละ เพราะว่า เขานำเราสามศูนย์แล้วทุกคน ดูสวยไหม ตรงนี้ ทำไฟสวยเนาะ เขานำเราสามศูนย์แล้วทุกคนก็เขาคงชนะแหละ ก็ไม่เป็นไร เอาอะไรกับลูกกลมๆเนาะทุกคน เดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้ พรุ่งนี้มีแข่งที่สต็อกโฮล์มตอนบ่ายโมง บ่ายโมงอีกจ้ะ ก็ นั่นแหละ เราก็คงจะได้ไปดูตามเคยอะจ้ะ ถ้าเป็นกลางวันไม่เป็นไร อันนี้ตอนแข่งก่อนทุ่มหนึ่งนี่ทุกคนเอ้ย ยุงมันหาม โอ้โห เราอยู่ไม่ได้เลย มันกัดเป็นร้อยๆตัวเลยใน ในตัวเราอะ บรรยากาศ <laughs> ตอนค่ำๆแล้วทุกคน นั่นแหละ ตอนค่ำๆแล้วก็จะประมาณนี้ ไกลๆที่อยู่ จริงๆตามที่เราบอกว่า เราเดินแป๊บเดียว ใครที่เคยเห็นเราปั่นจักรยานแถวๆนี้เนาะ ก็แป๊บเดียวจ้ะ แหละ โอ้ย ไปยืนให้ยุงกินเลือดอยู่จน <laughs> ทุกคน ดูฟุตบอลก็ไม่จบวันนี้ ถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายวันนี้ เฮ้ย โมโหยุง <laughs> สงสัยเมื่อ สงสัยเมื่อเช้าเราอะ เราไปปลุกยุงตอนไปตักบลูเบอร์รี่ไงทุกคน <laughs> ตอนนี้มันเลยมาหามเราเลย ข้างสนามฟุตบอล คือไม่มีใครอยู่ได้อะแบบ ยืนก็กระทืบเท้าอะไม่งั้นมันจะกัดอะ เออหายค่ะ เราไม่คิดว่ามันยุงมันจะไอ้นี่ขนาดนี้ จะได้พกสเปรย์ไปด้วย เอ้ย สเปรย์ยังเอาไม่อยู่นะคิดว่า นี่จ้าบรรยากาศ นี่ สวยไหม ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นจ้ะนี่ เนาะ เดินไม่น่ากลัวจ้ะแถวๆนี้ บริเวณที่อยู่ มีไฟ ครบ <laughs> สว่างไสว อืม โอเคทุกคนฝากคลิปไว้ตำนี้จ้ะเดี๋ยวเดินอีกแป๊บหนึ่งเนี่ย ถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยทุกคน ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้ว คิดว่าเล็กนอนยังเล็กยังไม่นอนหรอกทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว